สวัสดีครับผมบอลจากพัทธิลาไอทีนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามีงานติดตั้งกล้องติดรถยนต์นะครับมีติดตั้งตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งแก้งานนะครับแต่ว่าไหนๆลูกค้าจะแก้งานแล้วลูกค้าก็เลยขอให้ ถอดกล้องที่จะแก้เนี่ยไปใส่ในอีกคันหนึ่งแล้วก็อีกคันหนึ่งติดใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะทำรถอะไรนะครับ คันแรกนะครับเป็นตัว เอ็ม จี นะครับตัว เอ็ม จี เอช เอช นะครับตัวนี้ ตัวนี้เดิมทีติดตัว Omni อยู่นะครับแต่ว่า ลูกค้าจ้างช่างมาติดตั้งแล้วก็งานติดตั้ง มีปัญหากล้องหล่นด้วยนะครับ ก็จะย้าย Omni เนี่ยไปใส่ Ford Everest คันนี้ นะครับ ส่วน พอ Omni มาติด Ford Everest คันนี้แล้วตัว เอ็ม จี ก็จะติดตัว 70mai A แปดหนึ่งศูนย์ HDR ตัวใหม่นะครับซึ่งทั้งสองคันนี้ ใช้สายบันทึกจอดแบบ สี่จี นะครับก็คือสาย ยู พี ศูนย์ สี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาที่เราใส่สาย สี่จี แล้วเนี่ยจะต้องติดตั้งยังไงและทำยังไงนะครับเพื่อให้การทำงานมันถูกต้องตามวิธีการนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการย้าย Omni ออกจาก เอ็ม จี ก่อนมาดูกันว่า เวลาที่เราให้ช่างติดเนี่ย แล้วถ้าเกิด เขาติดตั้งเนี่ยงานติดตั้งที่มันไม่เรียบร้อยเนี่ยเป็นยังไงตามมาดูครับ ตัวนี้นะครับตัวกล้องเขาติดตำแหน่งนี้ นะครับ ตำแหน่งกล้อง กล้องหลุดมันหล่นลงมานะครับลูกค้าก็เลยเก็บกล้องไว้ต่างหาก นี่นะครับงานงานจ้างติด นะครับสายไม่มีอะไรเลยปล่อยลอยๆอย่างนี้ แล้วก็มาดูตรงนี้ตรงนี้คือส่วนสำคัญนะครับ สำคัญตรงที่ว่าสายด้านในนะครับถูกยัดเก็บเอาไว้อย่างนี้แบบนี้เลยนะครับแล้วฟิว เปลือยนะครับเสียบสายไฟเข้าขาฟิวเลยนะครับอันนี้เป็นการติดตั้งแบบโบราณ นะครับเสียบเสียบเข้าขาฟิวเลยแล้วตัวเนี้ย สายยังเปลือยอยู่โผล่ออกมานะครับถ้ามันแตะโดนอุปกรณ์หรือแตะโดน ground มันจะช็อตทั้งระบบ นะครับอันนี้เป็นงานติดตั้งแล้วมาดูสาย ground ที่ติดตั้งนะครับ การติดตั้งสาย ground นะครับ เอาเหน็บไว้อย่างนี้เลย นี่ เหน็บไว้อย่างนี้ เห็นไหมครับเหน็บเหน็บตรงนี้ไว้เลยมันก็จะทำให้การทำงานอ่ะเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าถ้าอะไรมามาโดนหรืออะไรมาเฉี่ยวนิดนึงมันก็จะหลุด เดี๋ยวเราก็จะ ถอด ชุด สี่จี อันเนี้ยไปใส่ไว้ใน Everest แล้วเดินกล้อง Everest ก่อน สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเดิน เอ แปด หนึ่ง ศูนย์ HDR ที่ตัวนี้นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูการทำงานกันว่าการทำงานของพัทธิลา ไอ ที เนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มเลย ชุดอุปกรณ์ที่เราจะมีในการทำงานของเรานะครับเบื้องต้นเลย ก็จะมีตัวนี้นะครับตัวนี้ไว้สำหรับลอกกล้องเก่าออกนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ซึ่งมันแถมอยู่ในกล่องกล้องอยู่แล้วถ้าลูกค้าซื้อกล้องพวกรุ่นใหม่ๆจะแถมเป็นสีดำๆนะครับอันนี้เรียกว่าพลาสติกเก็บสายนะครับ เราจะใช้ตัวนี้แซะกล้องเก่าแล้วตัวนี้สำหรับเก็บสายตัวใหม่ ดังนั้น การที่ คนที่ทำงานช่างควรจะมีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เวลาต่อสายเข้ากับระบบของรถต้องใช้ฟิวส์แท็บแบบนี้ นะครับ ถึงว่ามันทำงานได้เหมือนกันแต่อุปกรณ์พวกนี้มันทำให้ไฟไม่ช็อตแล้วก็แน่นเวลาเราเสียบอุปกรณ์เข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้แนะนำนะครับ เป็นตัวสำหรับลอกกาวออก เวลาที่มันมีกล้องเก่าแล้วแปะกาวติดกับกระจก แซะเท่าไหร่ก็แซะไม่ออกใช้สเปรย์ตัวนี้สเปรย์ลอกคราบกาวนะครับก็หาซื้อได้ เดี๋ยวมาดูวิธีการกัน ตอนนี้เรา กำหนดจุดที่จะติดตั้งกล้องตัว เอ แปด หนึ่ง ศูนย์ นะครับ เจ็ดสิบ ไม เอ แปด หนึ่ง ศูนย์ ก็เป็นกล้อง สี่ เค ตัวใหม่ คันนี้ มีกล้องอยู่ตรงด้านหน้านะครับลูกค้าเลือกตำแหน่งที่จะติดตั้ง อยากเห็นกล้องด้วยนะครับก็จะให้กล้องอยู่เบี่ยงออกมาทางด้านขวานิดหนึ่ง นะครับตำแหน่งนี้ อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเก็บสายขึ้นตามระบบ นะครับเบื้องต้นเลยแล้วก็ ใส่แผ่นสายรองนะครับแล้วก็ ทาบตำแหน่งกล้องก่อน อ่าว่าจะให้กล้องอยู่ประมาณนี้ นะครับแล้วเดี๋ยวก็ ทำการติดตั้ง ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของ ตัวตลับ สี่จี ตัวนี้นะครับเราก็ กำหนดตำแหน่งติดตั้งนะครับก็จะให้อยู่ประมาณ ตำแหน่งเดิมนะครับตำแหน่งเดิมตำแหน่งนี้ นะครับแต่ก็ เดี๋ยวมาดูการติดตั้งกัน อ่ะ ตัวนี้นะครับเป็น อุปกรณ์ที่เราเรียกว่าสาย hardwire kit แบบ สี่จี นะครับหรือที่เรียกเป็นภาษาทางการว่า ยู พี ศูนย์ สี่ นะครับตัวนี้ลูกค้าต้อง มีซิม ลูกค้าต้องเปิดซิมมาด้วยนะครับเพื่อที่จะใช้ระบบ สี่จี ของกล้องตัวนี้นะครับแล้วเราก็จะเอาซิมใส่ถาดซิม ถาดซิมก็จิ้มแล้วดึงออกมาเหมือนถาดซิมมือถือเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาซิมใส่ลงไป ทั้งนี้ทั้งนั้นการลงทะเบียนซิมขึ้นอยู่กับตัวลูกค้าเองนะครับ ทางร้านเป็นผู้ติดตั้งแล้วก็ set up ให้อย่างเดียว ส่วนการติดตั้งกล้อง เจ็ดสิบ ไม เอ แปดหนึ่งศูนย์ นะครับที่ใช้สาย hardwire kit แบบ สี่จี จะใช้งานได้เต็มระบบก็ต่อเมื่อเดือนตุลาคมปี หกหก เท่านั้นนะครับท่านใดที่ดูคลิปอยู่ก่อน ตุลาคมปี หกหก ก็จะยังใช้ฟังก์ชัน สี่จี ได้ไม่เต็มรูปแบบนะครับก็คือยังดู ออนไลน์ตอนจอดรถจากที่อื่นมาไม่ได้ นะครับแต่หลังตุลาคมไป ตุลาคมปี หกหก ไปนะครับ ก็จะใช้งานฟังก์ชันนี้ได้เต็มรูปแบบเพราะว่าเขาจะอัพแบบ โอ ที เอ มาคือ อัพปล่อยอัปเดตออนไลน์มาให้เราอัปเกรดอุปกรณ์ได้เลยอันนี้ ในส่วนของการต่อฟิวแท็บนะครับต่อฟิวแท็บพวกนี้นะครับชอบมี ช่างโทรมาถามว่า ใส่ฟิวช่องไหนใส่ฟิวยังไงนะครับ ผมจะบอกลูกค้าทุกคนว่า ให้ดูคู่มือ นะครับไม่ใช่มาบอกไม่ใช่บอกว่าโอ้ยแม่แม่งกักว่าโอ้ยแม่งไม่ยอมบอกหรอกเปล่า กูเองยังต้องดูคู่มือเลยนะครับดังนั้น ดูคู่มือก่อนนะครับว่าจะใช้ฟิวตัวไหนฟิวเขา mark มาแล้วว่าควรใช้ตัวไหนเราก็มาดูให้ตรงกับคู่มือของรถนะครับรถรุ่นเดียวกัน ปีต่างกันตำแหน่งฟิวอาจจะไม่เหมือนกันนะครับอย่าไปเชื่อใครบอกว่าเฮ้ยตามนี้เลยเบอร์นี้เลยคุณดูหรือยังถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ดูคู่มือคุณเสร็จนะครับ ตอนนี้เบื้องต้นนะครับก่อนที่จะทาบไปที่กระจกก็ ตั้งค่าทั้งหมดให้เสร็จก่อน ตอนนี้เรากำหนดตัว ตำแหน่งนะครับ กำหนดตำแหน่ง ที่จะติดกล้อง ก็ล็อก สาม เอ็ม นะครับ ใส่ลงตำแหน่งที่เราต้องการไปเลย นะครับในที่นี้ ตำแหน่งก็จะเว้นข้างบนนิดนึงแล้วก็ ข้างล่าง นะครับ ตำแหน่งกล้องเข้าที่ นะครับ เดี๋ยวเรากดไว้สักประมาณยี่สิบวินะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเก็บสายขึ้นด้านบน อันนี้เป็นข้อสังเกตสำหรับรถรุ่นใหม่ๆนะครับ เห็นไหมว่า แอร์แบ็กมันสุดแค่ตรงนี้ นะครับ เราจะร้อยผ่านตรงนี้หรือลอดใต้นี้ไม่มีผลนะครับถ้าจะร้อยก็ต้องแกะ นะครับถ้าลอดผ่านก็ไม่ต้องแกะก็เสียบเข้าตามระบบได้เลยเพราะแอร์แบ็กตรงนี้มันเป็นแค่หางเวลามันดีดมันดีดลงข้างล่าง มันไม่ดีด มาทางนี้แน่นอน ตอนนี้เราก็เก็บสายนะครับ เก็บสายเข้าระบบท่ออ่อนตามปกติ แล้วก็วัดระยะสายอะไรให้เรียบร้อย นะครับเมื่อรูดเข้าไปก็จะได้ไม่มีปัญหา งานผมก็จะหุ้มเทปให้ด้วย นะครับ หนึ่งคือสวยแหละ สองคือ มันก็ ทำให้ทนต่อแดด ท่ออ่อนไม่กรอบง่าย ไม่ขูดกระจกอะไรพวกนี้ นี้เราก็จะวาง ตลับ สี่จี นะครับก็ ตัวนี้ไม่มีอะไรแกะ สาม เอ็ม แบบนาโน นะครับ ติด วาง วางให้ ผมวางตรงนี้เพื่อให้ลูกค้าสามารถ maintenance ได้ง่าย จะเปลี่ยนซิม เข็มจิ้มตรงนี้สามารถดึงออกมาได้ นะครับ แต่จริงๆมันยกขึ้นมาได้แหละมันเป็นแค่เทป ตรงนี้นะครับ เราก็เก็บสายของกล้องทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็ เก็บสายที่เหลือไว้ด้านในเรียบร้อยจะไม่มีการมายัดยัดยัดไว้นะครับพอเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะปิดเข้าตามระบบ เอ็ม จี เอช เอช นะครับจะเป็นตัวสปริงฝาเปิดตรงนี้จะเป็นตัวปราบเซียนถ้าใส่ไม่ดีสปริงมันจะหลุดแล้วมันจะใส่ยากมากนะครับนี่ก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราประกอบด้านหน้าเสร็จแล้วเราก็ไปเดินกล้องหลังกัน ตอนนี้เรา เดินสายมายังตัวกล้องหลังแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินออกไปทางด้านหลังด้านนู้นแล้วไปผ่านท่อยางของตัวรถนะครับ การเดินก็จะ เก็บสายไว้ด้านใต้ของตัว Airbag ที่ทุกคนกังวลกัน ตอนนี้เรา เดินสายมายังกล้องหลังแล้วนะครับก็ อยู่ในขั้นตอนของการเก็บสาย นะครับแล้วก็ รัดสายให้มันแน่น เพื่อไม่ให้มันมีเสียงขณะ ที่ลูกค้าขับรถ ตัวนี้ เอ็ม จี เอช เอส นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนกล้อง Omni ออกใส่ เจ็ดสิบ ไม เอ แปดหนึ่งศูนย์ ขึ้นมาแทนนะครับ คันนี้ก็ลูกค้าต้องการมองกล้องด้วยนะครับเลยเลือกตำแหน่ง ขวามือฝั่งคนขับนะครับซึ่ง เวลาขับขี่ไปถ้าลูกค้าต้องการดูต้องการสังเกตมันก็จะง่ายขึ้นนะครับแต่สำหรับคนขี้รำคาญ เอาไปไว้ซ้ายเลยนะครับติดตั้งได้หมดใช้ชุดฟิวแท็บตามมาตรฐานนะครับไม่มีการ ตัดต่อสายไฟตัวรถ งานนี้ปิดจ็อบ สำหรับลูกค้าที่สนใจติดตั้งกล้องนะครับ เจ็ดสิบ ไมล์หรือกล้องอื่นๆนะครับ เรา รับติดตั้งกล้องถึงบ้านนะครับ แล้วก็ลูกค้าสามารถซื้อกล้องจากทางเราได้พร้อมติดตั้ง ติดตั้งถึงบ้านเลยนะครับ ไม่ต้องเสียค่าอะไรเพิ่มเติม หรือลูกค้ามีกล้องอยู่แล้ว สั่งกล้องออนไลน์มาอยากจะให้ งานของทางร้านไปติดตั้งให้ก็ ทักกันมาได้นะครับ เราบริการติดตั้งถึงบ้านพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ก็ทุกอย่าง confirm ทางไลน์ก่อน แล้วพบกัน ตอนนี้เรา เซตตัวกล้อง Omni นะครับ Omni ตัวนี้ก็ ติดตั้งหน้ารถ นะครับ แล้วก็ จัดให้เรียบร้อย เป็นตัวที่แก้ย้ายมาจากรถคันนู้น แล้วก็เซตตัว สี่จี ใหม่นะครับ สี่จี พอมันใช้งานได้แล้วไฟจะเป็นสีเขียว